เด้อของคุณพ่อสำอางอุทัยประดิษฐ์ก็เข้ามาพี่ดูบัดนี้เข้ามานั่งล้อมพักเข่าพี่บัดนี้มาเด้อลูกหลานของเพิ่นบันสุดท้ายแล้วเด้บัดนี้ คันหามีฝ่ายก็เตรียมฝ่ายไว้ผูกแขนพร้อมเนาะผูกแขนพระคุณเจ้าทั้งสี่ลูกเด้อเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นกับเฝ้าจักหน่อยเนาะแม่ใหญ่เพราะว่าสิได้ แห่นาคของเฮา แห่นาค กำพ้นแห่นาคกำพ้นพะนะเนาะ <laughs> จุดธูปจุดเทียนละมานั่งหันเด้อนั่งอยู่ใต้หันละลูกหลานมาบัดนี้ โยมเข้ามาของพี่ นั่งอยู่พี่ อัญเชิญดวงจิตวิญญาณเพิ่นขึ้นสู่สวงสวรรค์นี่ ผู้ใดอยากจะบริจาค <laughs> จตุปัจจัยเพิ่มเติมเป็นอานิสงส์เด้อ อยู่สู้ซอยคุณพ่อสำอางอุทัยประดิษฐ์ ก็ขอเรียนเชิญได้ <coughs> เพิ่นว่านั่น อาทานเงินค้านเข่าของเงินทองอันมีค่าเพิ่นว่าเป็นบุญญาบารมีท่านให้แก่พระสงฆ์องค์เจ้าอาพานพระสงฆ์เพิ่นว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกอีเมคุณพ่อสำอางเพิ่นต้องได้แท้แน่นอนเนาะแต่เพิ่นให้เฮานั้นอันหลายกว่านั้นเฮาสิให้เพิ่นซ้ำนี่สิบ่ได้มันบ่แม่นเนาะเพิ่นว่าคันท่านใบแดงๆใบมนมน ม่วงม่วงเพิ่นว่าขึ้นสวรรค์ง่ายพะนะ <laughs> คันเงินเหรียญบาท